สวัสดีครับนักเรียนที่เคารพนะครับ มาเจอกันอีกแล้วเนาะนะครับในคลิปสาธิตเล่ม สามทับห้า นะครับ ซึ่งเป็นเล่มสรุปทฤษฎีต่างๆในเล่มสุดท้ายนะครับ สี่ทับห้า กับ หกทับห้าทับห้า จะเป็นเล่มไว้ฝึกทำเนาะล่าสุดเนี่ยพี่แบล็กสอนเรื่องทฤษฎีเศษนะครับ แล้วก็ก่อนจะดูคลิปนี้เนี่ยพี่แบล็กให้เราพี่แบล็กก่อน <laughs> พี่แบล็กให้เราไปจดก่อนนะครับ เพราะว่ามันจดเยอะก็ไม่อยากจะรบกวนสมาธินะครับ จดเสร็จแล้วก็มาฟังดูแล้วกันเนาะครับ อ่า ที่ให้จดไปเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่หน้า หกสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่ามันมีจดเสริมอยู่แผ่นหนึ่งใช่ไหมที่แบล็กให้จดเสริมอะนะครับ มาดูที่จดเสริมก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าที่ลูกจดไปมันคืออะไรนะนะครับ อ่ามาดูที่จดเสริมก่อนนิดนึงนะลูก อ่าอันนี้คืออะไรครับพี่แป๊ก คือกระดาษครับถูกต้อง อันนี้ก็คือทบทวนก่อนหน้านี้เรื่องทฤษฎีเศษว่าที่เราเรียนทฤษฎีเศษไปเนี่ยก่อนหน้านี้เราเรียนอะไรไปแล้ว แล้วแต่ละแบบเนี่ยหลักการคืออะไรนะครับ ทฤษฎีเศษเนี่ยก็คือเทคนิคในการหาเศษโดยไม่ต้องตั้งหารจริงนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ครับเป็นตัวตั้งเขาเรียก พี เอ็กซ์ นะครับ ตัวหารเนี่ยจะมีหลายๆแบบ ตั้งแต่ตัวหารกำลังหนึ่งตัวหารกำลังสองตัวหารกำลังสองก็ยังมีอีกสองแบบก็คือ ตัวหารที่แยก factor ได้กับตัวหารที่แยก factor ไม่ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกจะต้องทำความเข้าใจว่าแต่ละแบบมันมีวิธีคิดของมันเองอยู่นะครับ เช่นถ้าเมื่อไหร่ตัวหารกำลังหนึ่งถือที่เราเรียกว่าตัวหารดีกรีหนึ่งเนี่ยคำตอบหรือเศษที่ได้จะออกมาเป็นออกมาเป็นตัวเลข เช่นเศษห้าเศษเจ็ดเศษลบสองเศษลบอะไรพวกนี้ถ้าเมื่อไหร่ตัวหารเป็นดีกรีหนึ่งเศษตัวนี้จะไม่มี x ออกมาเลย จะเป็นตัวเลขโดดๆเลย แต่เป็นเลขอะไรเท่านั้นเองนะครับ ทฤษฎีหรือหลักการบอกว่าไงครับ ทฤษฎีบอกว่าถ้าจะหาเศษในกรณีที่ตัวหารดีกรีหนึ่งเนี่ยให้ลูกเอาเลขที่เป็นเครื่องหมายตรงข้ามไปแทนอะไร ไปแทนค่าในตัวตั้ง เช่นบวกสองก็ใช้ลบสองบวกหนึ่งก็ใช้ลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การแทนกลับเข้าไปเนี่ยภาษาคณิตศาสตร์เวลาเขาเขียนเขาจะเขียนคำว่า p ครับ p ก็คือ place ก็คือแทน p ลบสองก็คือแทนลบสองลงไปใน px โอเคไหมครับ แทนเสร็จแล้วคิดเลขออกมานะครับ ตรงนี้ครูแป๊กไม่ได้คิดเลขทีนะครับ แต่ถ้าคิดออกมาแล้วเนี่ยเลขนั้นจะเป็นเศษจากการหาร แสดงว่าคู่นี้หารกันจะเหลือเศษเท่านี้ครับ โอเคไหมครับ นี่คือแบบแรก แบบที่สองก็คือตัวหารเป็นดีกรีสองแต่เป็นดีกรีสองที่แยก factor ได้ ความรู้ในส่วนนี้คืออะไรพี่แป๊กเศษจะอยู่ในรูปของ ax บวก b เศษจะไม่เป็นตัวเลขเฉยๆละอาจจะเป็น หก เอ็กซ์ บวกหนึ่ง สาม เอ็กซ์ ลบสอง สี่ เอ็กซ์ บวกห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตัวหารดีกรีสอง ทีนี้ถามว่าพี่แป๊กแล้วจะหาเศษตรงนี้ยังไง ทำเหมือนข้างบนไหม จะบอกว่าเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะมันคนละกรณี แต่ก็มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ วิธีคิดง่ายๆเลยครับ เอาตัวนี้มาแยก factor เพื่อลดให้ดีกรีสองกลายเป็นดีกรีหนึ่งก่อน แยก factor พอแยกเสร็จแล้วก็เอาเครื่องหมายกลับไปแทนค่า เอาตัวเลขกลับไปแทนค่า ลบสามก็แทนด้วยสาม บวกหนึ่งก็แทนด้วยลบหนึ่ง แทนสองครั้งครับ แต่ตอนแทนเนี่ยต้องแทนเสร็จแล้วต้องจับเท่ากับเศษด้วยนะ ทุกครั้งที่แทนจะจับเท่ากับเศษนะครับ พี สาม เท่ากับ ax บวก b คืออะไรครับ เอาสามไปแทนในนี้ ได้เท่าไหร่ครับ ได้สามสิบแปด เนี่ยเอาสามไปแทนในนี้ เรียก พี สาม เท่ากับ ax บวก b x บวก b คือเศษไง แทนค่าเราได้เศษไง หลักการนะครับ เศษคือ ax บวก b แต่ x คืออะไรครับ x คือสาม ก็เป็น สาม a บวก b นี่คือแทนวงเล็บที่หนึ่ง คือแทนด้วยสาม ต่อไปวงเล็บที่สอง คือแทนด้วยลบหนึ่ง เอาลบหนึ่งไปแทน เรียก p ลบหนึ่ง ก็คิดเลขครับ ลบหนึ่งแทนลงไป คิดออกมาได้ลบสอง แล้วก็ลบหนึ่งแทนลงไปในคำว่า x ตรงนี้อีก ก็เป็นลบหนึ่ง a ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีนี้ก็คือใช้สำหรับโจทย์ประเภทนี้ วิธีนี้ก็ใช้โจทย์สำหรับประเภทนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าสับสน วิธีใครวิธีมันนึกออกใช่ไหม เสร็จแล้วพอได้สองตัวนี้ได้สองสมการออกมาก็แก้สมการหา ab ลูกแก้สมการได้ไม่ได้เนี่ยเป็นเรื่องของทักษะการแก้สมการละ ไม่เกี่ยวกับทฤษฎีพหุนามละ ทฤษฎีพหุนามก็คือต้องรู้ว่าทำแบบนี้ แต่แก้สมการถูกผิดอีกเรื่องหนึ่งโอเคไหมครับ พอแก้สมการได้ a กับ b ปุ๊บทำไงพี่แป๊กเอา a กับ b ไปแทนค่าจะรู้เลยว่าเศษอะไร โอเคไหมครับ นี่คือแบบที่สอง ซึ่งข้อสอบจะออกแบบนี้เยอะหน่อยนะครับ แบบนี้ก็เยอะหน่อย สาธิตจะออกอันนี้เยอะนะครับ ต่อมาครับแบบที่สาม ซึ่งจะพูดในวันนี้ฮะ แยกไม่ได้ครับ แยกไม่ได้ก็งานเข้าสิครับพี่แป๊ก เพราะอะไรล่ะครับ เพราะลูกลองไปดูแบบข้างบนน่ะ ถ้าแยกได้ก็แทนค่าได้ถูกไหมพอแยกไม่ได้จะเอาอะไรไปแทนค่าล่ะ มันแทนไม่ได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเจอโจทย์แยกไม่ได้จะทำยังไงนะครับ เอาละ ทีนี้กลับไปดูหน้าที่ หกสิบเจ็ด ครับ หกสิบเจ็ด นะครับ ถ้า หกสิบเจ็ด เนี่ยครูแบ็คแบ่งออกเป็นสองท่อนเนาะ สองส่วน ส่วนแรกคือโจทย์ปกติก่อน โจทย์ปกติก่อนนะครับ โจทย์ปกติอะไรครับ ดูนี่ เดี๋ยวหากระดาษแป๊บนึง หากระดาษมาปิดก่อน เอาหน้าปกแล้วกันนะ มาดูโจทย์ปกติก่อน นะครับโจทย์ปกติสมมุติพี่แป๊ก เอาตัวนี้ หารตัวนี้ ถ้าอยากจะรู้ว่าเศษอะไรเนี่ยนะครับ จะรู้ว่าเศษอะไรเนี่ย อ๋อลืมบอกไปว่า ถ้าตัวหารยกกำลังสามเศษจะเป็นสามชิ้นแล้วนะ ถ้าตัวหารกำลังสามเศษจะหน้าตาแบบนี้ละเปลี่ยนแบบละนะครับ เศษกำลังสาม ถ้าตัวหารกำลังสามเศษจะเป็น ax กำลังสองบวก bx บวก c ประเด็นคือ a b c คือเลขอะไร ถ้าโจทย์ปกติเนี่ยมันจะแยก factor ได้ครับ ถ้าโจทย์ปกติเนี่ยตัวหารจะแยก factor ได้แสดงว่าที่ครูแบ๊กยกตัวอย่างทางนี้ยังเป็นโจทย์ปกติอยู่โอเคไหมครับคือแยก factor ได้ แยกเสร็จแล้วทำไงพี่แป๊กหลักหลักการเดินเลยครับ เอาลบหนึ่งก็คือหนึ่งไปแทนถ้าลบสองก็เอาไปแทนลบสามก็เอาไปแทน นะครับแทนสามครั้งได้สามสมการแบบนี้ที่ลูกจดไว้ แทนสามทีได้สามสมการ แทนหนึ่งครั้งหนึ่ง นะครับแทนหนึ่งครั้งหนึ่ง ต่อไปแทนสองอีกครั้งหนึ่ง แทน สามอีกครั้งหนึ่งคิดเลข แต่จะแก้สมการสามสมการนี้ได้ไม่ได้นี้ประเด็นอีกนั้นประเด็นหลังละ ซึ่งโจทย์แบบนี้ส่วนใหญ่อยู่ในม.ปลายแล้วนะครับแต่แค่ให้รู้ว่าถ้าแยก factor ได้มันก็จะไม่ยากก็แค่เอาไปแทนแล้วก็ตั้งสมการขึ้นมา แทนค่าจับเท่ากับเศษแทนค่าจับเท่ากับเศษ นะครับโอเคไหมครับ แต่สำหรับโจทย์ข้อที่เรากำลังจะทำนี่มันมีปัญหาแบบนี้ฮะ มันมีปัญหาคือไอ้ x กำลังสามลบหนึ่งเนี่ย ที่เป็นตัวหารเนี่ย มันดันแยกได้แค่สองวงเล็บครับ ถามว่าพี่แป๊กแล้วมันเสียหายตรงไหนแยกสองวงเล็บอ้าวลูกเรานึกอย่างนี้นะ ถ้าแยกได้สองวงเล็บ แล้วแต่ละวงเล็บต้องเอาเอาเครื่องหมายตรงข้ามไปแทนเนี่ย แสดงว่าตอนนี้เนี่ยลูก แทนได้แค่ครั้งเดียวคือ x เป็นหนึ่ง ถามว่าแทนได้ครั้งเดียวแล้วเป็นไงพี่แป๊กก็ได้สมการเดียว ที่ติด a b c ถ้าถ้าได้สมการเดียวติด a b c มันแก้ได้ไหมล่ะมันแก้ไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นโจทย์ประเภทนี้จึงเป็นโจทย์พิเศษสมกับ สนามสอบคือมหิดล นะครับให้สิ่งที่แยกไม่ได้มาครับ โอ้โหนี่งานเข้าแค่แยกได้ยังเหนื่อยเลยฮะ นี่แยกไม่ได้อีกใช้วิธีอย่างนี้ไม่ได้เลยครับ ถามว่าทำยังไงล่ะพี่แป๊ก แยกไม่ได้นี่ แยกได้สองวงเล็บเพราะมันไม่ไม่เพียงพอ เพราะว่าถ้ามันถ้ามันแยกได้สองวงเล็บก็แทนค่าได้สองได้ แยกได้หนึ่งวงเล็บไอ้นี้มันมันถือว่าแยกไม่ได้ แยกได้หนึ่งวงเล็บก็แทนค่าได้ครั้งเดียวแทนค่าได้ครั้งเดียวก็ติด a b c ก็คิดไม่ได้ นะครับ ทีนี้ ข้อนี้จะมีวิธีคิดอยู่สองแบบ ถ้าคนทั่วไปเนี่ยจะตั้งตั้งหารฮะตั้งหารเลยครับเคยมีคนทำนะครับ ตั้งหารจริงๆเลยครับ หารจนเจอแบบรูปครับ หารไปเรื่อยๆครับตรงนี้ไม่แนะนำนะ คือพูดง่ายๆเขาจะหารพระผู้นำจริงๆเลยอ่ะโอ้โหหารตั้งแต่หนึ่งร้อยไล่ไปเรื่อยๆจนเจอแบบรูปว่าอ๋อมันซ้ำๆกันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่กว่าจะเจอนี่ พี่แป๊กเคยคิดหน้าหนึ่งหน้ากระดาษเต็มๆเลยตั้งหารเนี่ยกว่าจะเจอว่าอ๋อมันซ้ำๆกันอย่างนี้เลยคำตอบเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะเห็นนี่ไม่ใช่ง่าย แต่ถ้าเก๋าเนี่ยนะครับ ถ้าเก๋าเนี่ยเขาจะเติม เอาโจทย์เนี่ยมาเติมสองตัวฮะ ถ้าเก๋าเนี่ยเขาจะเอาโจทย์มาเติมสองตัว เติมอะไรพี่แป๊ก ปกติเนี่ยโจทย์ข้อนี้มันคือสีแดงเนี่ยนะฮะ x กำลังร้อยบวก x กำลังสองบวกหนึ่งหาร x กำลังสามลบหนึ่ง แต่พี่แป๊กใส่บวก x ลบ x ลงไปสองชิ้น ใส่ทำไมพี่แป๊กสองตัวนี้มันถอดอะไรออกมาได้ ถอด x ออกมาได้ นะครับก็ถอดออกมา ถอดออกมา พอถอดออกมาเสร็จเนี่ยสองตัวนี้ถอด x ออกมาจาก x กำลังร้อยเหลือ x กำลังเก้าสิบเก้าจาก x ถอดออกมาเหลือหนึ่งถอดตัวคูณร่วมอ่ะนะครับ ส่วนสามชิ้นนี้เนี่ยคุณแบ็กนับเป็นหนึ่งก้อน โอเคไหมครับ แล้วเผอิญว่าไอ้คู่นี้ครับเขาเรียกหารลงฮะเพราะเก้าสิบเก้ากับสามนี่หารลง ถูกไหม x กำลังเก้าสิบเก้าลบหนึ่งกับ x กำลังสามลบหนึ่งเนี่ยมันตัดกันลง นะครับ แต่กับฝั่งเนี้ยมันตัดไม่ลง ถ้าฝั่งนี้ตัดลงแต่ฝั่งนี้ตัดไม่ลงแปลว่าอะไรแปลว่าฝั่งที่ตัดไม่ลงเนี่ยเป็นเศษครับตอบเลยฮะ ถ้าเก๋านี่ตอบเลย นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ถือว่าใช้ความรู้สูงสูงมากครับ ไม่ว่าจะใช้วิธีข้างบนหรือวิธีข้างล่างเนี่ยเรียกว่าใช้ความรู้สูงทั้งทั้งสิ้นนะครับ ก็ดูไว้เป็นประสบการณ์แล้วกันว่าอ๋อมหิดลมันออกแบบนี้เหรอวะ <laughs> นะครับแต่ถ้าเป็นสาธิตก็จะถามง่ายๆเลยครับ เศษหาร x บวกหนึ่งได้เศษเท่าไหร่เอาหนึ่งลบหนึ่งไปแทนหรือไม่ถ้าตัวหารให้มาเป็นกำลังก็ยังไงก็แยก factor ได้ถ้าเป็นสาธิตนะครับ โอเคนะครับนี่คือหน้าหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวหน้าที่หกสิบแปดเดี๋ยวพี่แป๊กพูดคลิปต่อไปดีกว่าเพราะว่ามันคนละเรื่องละไม่ใช่คนละเรื่องหรอกเรื่องเดียวกันแต่ว่าคนละองค์ความรู้ละนะครับ